กวีบทสะบัดลมว่าว ลมว่าวสะบัดกิ่งไม้ไหว วาบใจหนาวสั่นกิ่งฝัน พรุ่งนี้ถึงเวลาจากกัน เวลาผ่านผันเร็วจริง เยือนความคิดถึงแทนที่ โอบกอดราตรีแน่นิ่ง ใจหมายไม่ไหวติง เสียงฉิ่งเพลงรัวสามลา ลูกชายพ่อจะลาแล้ว เสียงเจื้อยแจ้วแว่วหา กล่าวคำพร้อมยกมือลา อีกกี่รัตติกาจะเจอกัน น้ำตาพร่าไหลในใจ ฝันไกลแค่ไหนก็ไร้ฝัน หวังไว้สักวันหนึ่งพร้อมกัน เจ้าจงรอวันนั้นเมื่อถึงครา ลมว่าวสะบัดพัดตรงนี้ ขอคุณความดีจงรักษา ปราศจากภัยร้ายและโรคา บุญรักษาจงคุ้มครอง พ่อไม่มีอะไรจะให้ มีแต่ความห่วงใยเจ้าทั้งสอง อีกไม่นานฟ้าเปิดเป็นสีทอง สมปองครอบครัวสมบูรณ์ ณุ บุรพา